วันนี้คุณครูจะมาอ่าน หนังสือนิทานเรื่องแมวน้อยร้อยหมื่นชาติให้ฟังคราวที่แล้วพี่ป.3ฟังแล้ว แต่ว่าวันนี้ระวังอย่าโดนอันโต๊ะนะคะ วันนี้ให้พี่ป.4ฟังด้วย โอเคนะคะ ถ้าใครมองไม่เห็นขยับมาทางนี้ค่ะ โอเค ชื่อนี้นะคะ เรื่องและรูปโดยคุณโยโกะซาโนะ แปลและเรียบเรียงโดยคุณอรนงค์นิยมค้าให้นั่งลงนะคะ อย่าบังกันอย่าบังกัน โอเคนะคะ
ที่มองไม่เห็น
ไม่ต้องบังกันไม่ต้องบังกัน โอเค ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ แมวน้อยร้อยหมื่นชาติวันนั้นน่ะคุณครูวันนั้นคุณครูคำนวณผิด จริงๆแล้ว100,000ชาติเท่ากับ1 ล้านค่ะ ไม่ใช่10 ล้าน โอเคไหมคะ1 ล้านชาติ
ไม่ใช่
1 million years จำได้ไหมคะ million สะกดยังไงคะ M I double L I O N million แปลว่า1 ล้าน โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องพร้อมกันเดี๋ยวจะให้ช่วยกันเล่าเรื่องหลังจากที่ฟังเสร็จแล้วด้วย โอเค พร้อมนะคะ มีแมวตัวหนึ่ง มีชีวิตอยู่ถึง100,000 ปี แมวน้อยเคยตายมาแล้ว100,000 ครั้ง เคยเกิดมาแล้ว100,000 ชาติ มันเป็นแมวลายเสือผู้เก่งกล้า คน100,000 คน เคยเลี้ยงดูแมวตัวนี้ คน100,000 คน เคยร้องไห้เมื่อแมวตัวนี้ตาย แต่แมวน้อยไม่เคยร้องไห้เลย แม้แต่ครั้งเดียว
น่าจะ
ชาติหนึ่ง แมวน้อยเป็นแมวของพระราชา แต่แมวน้อยไม่ชอบพระราชาเลย พระราชารบเก่งและชอบทำสงคราม เวลาออกรบพระราชาจะพาแมวน้อยไปทำสงครามด้วย วันหนึ่งแมวน้อยถูกลูกธนูของศัตรูยิงตาย พระราชากอดร่างแมวน้อยร้องไห้อยู่กลางสนามรบ
ตายไปแล้ว
พระราชาเลิกรบ ถอยทัพกลับพระราชวัง แล้วก็ฝังแมวน้อยไว้ในอุทยาน
แห่งชาติเขาใหญ่ แต่ไม่มีเสียง อร่อย แล้วก็ชิม
มาดูว่าชาติต่อมา ชาติหนึ่ง แมวน้อยเกิดเป็นแมวของใครคะ ของชาวประมงหรือว่ากะลาสีเรือ แต่แมวน้อยชอบทะเลไหมคะ ไม่ชอบทะเลเลยกะลาสีเรือพาแมวน้อยไปไหนคะ ไปท่องทะเลด้วย เที่ยวเมืองท่าไปทั่วโลกเลย แล้วก็วันหนึ่งแมวน้อยเป็นยังไง
ตกเรือ
ตกเรือ แล้วแมวน้อยว่ายน้ำเป็นไหมคะ
ไม่
ไม่เป็น แมวน้อยเป็นยังไง
ตา
จมน้ำตาย แล้วชาวประมงทำยังไง
ร้องไห้
เอากระชอนเอาที่ ตักมาช้อนแมวน้อยขึ้นจากน้ำแล้วแมวน้อยตัวเปียกโชกแล้วก็ตายเสียแล้วกะลาสีเรือกอดร่างแมวน้อยที่เปียกชุ่มร้องไห้เสียงดัง แล้วก็ฝังแมวน้อยไว้ที่ไหนคะ
ตา
ใต้ต้นไม้ในสวนสาธารณะของเมืองท่าอันไกลโพ้
สวัสดีครับพี่น้อง
ชาติต่อมาเป็นใคร เกิดเป็นของใคร เกิดเป็นแมวใคร แมวใครคะ
โจรครับ
แมวใคร
โจร นักแสดง
แมวของคณะละครสัตว์ค่ะ ชาติหนึ่งแมวน้อยเป็นแมวของนักเล่นกลประจำคณะละครสัตว์แต่แมวน้อยชอบละครสัตว์ไหมคะ ไม่ชอบเลย ทุกวันแมวน้อยจะถูกจับเข้าไปในไหน จับเข้าไปในกล่องแล้วก็นักเล่นกลหรือว่า นักกลเขาก็จะใช้เลื่อยผ่าครึ่ง หลังจากนั้นนักเล่นกลก็จะอุ้มแมวน้อยที่ขดตัวกลมออกมาจากกล่องพร้อมกับโค้งรับเสียงปรบมือ แต่ว่าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นคะ
แมวขาดครึ่งเลย
แมวโดนผ่าครึ่งเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ แมวน้อยตายจริงๆนักเล่นกลก็เลยเป็นยังไงคะ
แล้วแมวก็ยังยืนได้เพราะแมวอายุพันปี
ร้องไห้ ดีใจหรือเสียใจ
ดีใจ
คะ
ดีใจ
เสียใจค่ะ แล้วก็ไม่มีใครปรบมือเลย นักเล่นกลฝังแมวน้อยไว้ที่หลังละครสัตว์ โอเคนะคะ ต่อไปเกิดเป็นใคร แมวน้อยเกิดเป็นใคร
โจรครับโจรครับ
ของใคร
โจร โจร เย้
ชาติหนึ่งแมวน้อยเป็นแมวของหัวขโมยแมวน้อย
เอ้ย
ชอบหัวขโมยไหมคะ
ไม่
ไม่ใครจะไปชอบหัวขโมย
หมากัดแมวตาย
หัวขโมยพาแมวน้อยเดินย่องเหมือนแมวแล้วก็ไปทั่วเมืองหัวขโมยเข้าไปขโมยของแล้วก็เข้าไปเฉพาะบ้านที่เป็นยังไงคะ เฉพาะบ้านที่มีหมาเพราะว่าอะไร
หมากูแมว หมาจะได้เห่าใส่แมวแล้ว
หมาจะได้เห่าใส่แมวแล้วโจรก็จะได้ฉวยโอกาสนั้นไปทำอะไร
ขโมย
ไปขโมยของแต่ว่าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นคะ
แมวตาย หมากัดแมวตาย
หมาโดนแมวกัดตาย
ตาย
อ๋อเกิดอะไรขึ้นคะ
แมวกัดหมาตาย
แมวโดนหมากัดตายโจรเป็นยังไงคะ
ตาย
ร้องไห้ดีใจหรือเสียใจ
ดีใจ
เสียใจแล้วก็เลยฝังแมวไว้ตรงไหนคะ
ใต้ต้น
ฝังแมวไว้ที่ไหน
ฟังแมวไว้
ฝังแมวไว้ที่ไหนไหนใครมองเห็น
ในสวนเล็กๆในสวนเล็กๆค่ะในสวนเล็ก
ในสวนเล็กๆโอเคนะคะต่อมาเป็นแมวของใครต่อมา
ๆยายแก่
ของใครคะ
ยายแก่
เอ้าทำไมจำได้อ่ะ วันชาติหนึ่งนะคะแมวน้อยเป็นแมวของผู้ยายเฒ่าผู้เหงาหงอย
เฮ้ยเพื่อนไอ้จิ๋ว หัวลงหน่อยสิ
แมวน้อยชอบยายเฒ่าไหมคะ
โทษโทษ
ชอบไหม ชอบไหมคะ
เห็นหัวไอ้เปาเต็มเต็มเลย
ชอบไหม ชอบไหม ไม่ชอบเลย
เปาอย่าบังมองไม่เห็น
ทุกวันยายเฒ่าก็จะอุ้มแมวน้อยแล้วก็เหม่อมองออกนอกหน้าต่างแมวน้อยนอนหลับอยู่บนตักของยายเฒ่าทั้งวันต่อมา
ไอ้เปาบัง จนแก่ตาย
แมวน้อยก็เป็นยังไงคะ
แก่ตาย
อายุก็เป็นยังไง มากขึ้นก็แก่แล้วแมวก็เป็นยังไง
เปาอย่าบัง อย่าบังตาย
แล้วยายเฒ่าก็เป็นยังไง ดีใจเหรอ
ดีใจ
ร้องไห้เสียใจแล้วคุณยายก็ตรอมใจ
เอาไปใส่ที
ร้องไห้ทั้งวัน่คุณยายฝังแมวไว้ที่ไหน
ต้นไม้ บนหลังคา ใต้ต้นไม้
ฝังไว้ที่ไหน
ใต้ต้นไม้ในสวน
ไว้ที่ใต้ต้นไม้ในสวน ให้อันนี้ดีๆนะคะเดี๋ยวจะให้เล่าเรื่อง โอเคไหมคะต่อมาเป็นแมวของใคร
ไม่รู้นะ
ไม่มีเจ้าของ
ไม่มีครับมีคนมาจีบ
เอ๊ะใช่หรอ
มีคนมาจีบครับมีแมวคนตัวอื่นมาจีบหรือเปล่า
ใช่หรอ เป็นแมวขอ ง
เป็นแมวจรจัด อ้าวเด็กกระโปรง
เป็นแมวของเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆแมวน้อยชอบเด็กผู้หญิงคนนั้นไหมคะ ไม่ชอบเด็กน้อยชอบทำอะไรแมวน้อย
อุ้มแมว อุ้มอะไรแมวก็น่ารำคาญสิ
ชอบอุ้ม แล้วก็เอาเชือกมัดแมวน้อยไว้ที่ไหน
แล้วแมวน้อยก็หายใจไม่ออกตาย
ที่ไหนคะ
แล้วเด็กคนนั้นก็เลยกระตือแมวน้อยฉัน
ที่หลังจนวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้น
แมวน้อย
เชือกมันเป็นยังไง
รัดคอแมว
เชือกรัดคอแมว แล้วแมวก็เป็นยังไงคะ
อ้า
แล้วหนูน้อยก็เป็นยังไง
ตาย
เสียใจ
ดีใจ
แล้วก็เป็นยังไงคะ ฝังแมวน้อยไว้ที่ไหนคะ
ก็ ตีตัวเองอ่ะโตแล้วยัง
ฝังแมวน้อยไว้ที่ไหน
ใต้ต้นไม้
ใต้ต้นไม้ ชาตินี้เกิดกับแมวของใคร
เป็นแมวจัดจาน
แมวใคร
แมวจัดจานแมวจอนแมวข้างถนนครับ
ชาตินี้เป็นแมวข้างถนนไม่มีเจ้าของเลย
ไม่ดีใจครับ
แมวน้อยชอบไหมชอบตัวเองไหม ชอบมากที่สุด เพราะว่าไม่มีเจ้าของไม่ต้องอยู่ภายใต้กำกับดูแลของใครเลย ชอบไหมชอบอิสระไหม ไม่ต้องมีผู้ปกครองไม่ต้องมีครู
ไม่ชอบ
อ๋อเหรอ
ไม่ชอบครับ
แมวน้อยชอบตัวเองที่สุดเลย เพราะว่าแมวน้อยเป็นแมวลายเสือผู้เก่งกล้า และ ก็เป็นแมวน้อยข้างถนนผู้กล้าหาญ ไม่ว่าแมวตัวไหนก็สนใจเป็นเจ้าสาวของแมวน้อยผู้เก่งกล้า แมวบางตัวหาอะไรมาให้คะ
หนูตัวใหญ่เท่าแม
ปลาทู
ว
แล้วก็แมวบางตัวจับอะไรมาให้
หนู
หนู
ตัว
ตัวใหญ่ๆบางตัวก็เก็บอะไรมาให้ เก็บดอกไม้เก็บลูกผลไม้มาให้ แมวบางตัวก็ช่วยทำอะไรด้วย เลียลายเสือของแมวน้อย แมวน้อยประกาศว่า ข้า ตายมาแล้ว10,000 ครั้ง100,000 ครั้ง ไม่ว่าด้วยอะไรข้าก็ไม่ยี่ล่ะ แมวน้อยชอบตัวเองยิ่งกว่าใครทั้งนั้น แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่มี
ตกหลุมรักใคร
แมวขาว
ตกหลุมรักแมวขาว แมวขาวรับรักไหม รักไหมตอนแรกรักไหม
รัก รักตีลังกาโชว์ไปรักครับ
เหรอ ตอนแรกไม่รัก
ตีลังกาโชว์ไปรับ
มีแมวสีขาวสวยเพียงตัวเดียวที่สนใจแมวน้อยไหม
ตีลังกาโชว์ไปรับ รัก ตีลังกาชาตลบ
ไม่เลย แมวน้อยก็ไปใกล้แมวขาวแล้วก็บอกว่าข้าตายมาแล้ว100,000 ครั้ง แมวขาวเอ่ยเพียงคำเดียวว่า
ไม่เชื่อเองดูหมวกกูเลยสีอะไร
แมวน้อยรู้สึกโกรธขึ้นมา เพราะว่าแมวน้อยชอบตัวเองที่สุดเลยวันแล้ววันเล่าแมวน้อยก็เที่ยวไปหาแมวขาวแล้วก็กล่าวว่าเธอยังอยู่ไม่ถึงหนึ่งชาติไม่ใช่หรือ แมวน้อยแมวขาวตอบว่า
แมวน้อยเลยโกรธตีลังกาโชว์สามตลบ
แล้วก็อะไรคะ
น้อยตีลังกาโชว์สามตลบ
วันหนึ่งแมวน้อยตีลังกากี่ตลบ
สามตลบ
สามตลบต่อหน้าแมวขาว แล้วก็เคยบอกว่าอะไรข้าเคยเป็นแมวของใครด้วย
รับเลิกราชา
พระราชา
แล้วก็ลุงตู่
แมวขาวตอบเพียงคำเดียวว่า
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วก็จ้า
ข้า ตายมาแล้ว 100 หมื่น
จิตทันที
พูดจบหรือยัง
ไอ้พุ่มอย่าอยู่ใกล้
ยังไม่จบก่อนที่จะกล่าวต่อไปว่า
ก็มี
ขออยู่ข้างๆเธอได้ไหมได้ไหมคะ
ได้
แมวขาวตอบว่า
อ๋อเหรอ ได้
ได้ แล้วแมวน้อยก็อยู่เคียงข้างแมวขาวตลอดมา มีกี่ตัว
ห้าตัว
อ้าวเหรอ แมวขาวออกลูกแมวน้อย น่ารักน่ารักหลายตัวแมวน้อยไม่เคยกล่าวอีกเลยว่าข้า
แมวน้อยออกเป็นเสือ
ตายมาแล้ว
ตายมาแล้ว
100 หมื่น
100 หมื่น
แมวน้อยรักแมวขาวกับลูกๆมากแมวน้อยๆยิ่งกว่าตัวเองอีก ตอนแรกก็รักตัวเองแต่ตอนนี้เป็นยังไงคะมีลูกแล้วก็รักอะไร
ลู
รักลูกมีเมียก็รัก
ก เมีย
เมีย
เป็นบ้าตัวเดียว
ต่อมาลูกแมวน้อยๆก็เติบใหญ่ต่างแยกย้ายกันไปลูกๆคงจะกลายเป็นแมวข้างถนนผู้กล้าหาญแล้วสินะ
แมวขาวตายก่อน แมวขาวตายก่อน
แมวน้อยพูดด้วยความพึงพอใจแมวขาวตอบว่า
แมวขาวก็ตายค่ะ
แมวขาวตอบว่า
แมวขาวก็จะตาย
จ้า
จ้า
แมวขาวเริ่มตอบพร้อมกับส่งเสียงครางในลำคออย่างอ่อนโยนแมวขาวเริ่มกลายเป็นแมวชราแมวน้อยส่งเสียงครางในลำคออย่างอ่อนโยนยิ่งกว่าแมวน้อยคิดว่าอยากมีชีวิตอยู่กับแมวขาวตลอดไป
แมวขาวตายค่ะ
ตายไปอย่างสงบ แมวน้อยไปเขอไปอย่างสงบ
อ่าตา
แมวขาวตา
วันหนึ่ง
ย
แมวขาวนอนนิ่งไม่ไหวจริงอยู่ข้างแมวน้อย
ตายเลย
แมวน้อย ร้องไห้เป็นครั้งแรก
ร้องไห้จะตายเลยครับ
กลางคืนก็ร้อง กลางวันก็ร้อง
แต่ร้องไม่ดังสักเท่าไหร่
ตกค่ำก็ร้อง รุ่งเช้าก็ร้องอีก
ร้องมา
แมวน้อยร้องไห้
บัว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 
100 หมื่นรอบ
บัว
รุ่งเช้าก็ร้องตกค่ำก็ร้องจนถึงเที่ยงวันของอีกวันหนึ่งแมวน้อยจึงหยุดร้องไห้ แมวน้อยนอนนิ่งไม่ไหวจริงอยู่ข้างแมวขาว
ตายไปพร้อมกันอย่างคู่
แล้วแมวน้อยก็ตาย
ไม่
แมวน้อยก็ไม่กลับชาติมาเกิดอีกเลย นิทานเรื่องนี้ก็
ไอ้
นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า
แมว
เหมือนครูร้องไห้
ครูร้องไห้จริงหรือเปล่าครับ
ชื่อเรื่องว่า
คุณครูร้องไห้จริงๆหรือเปล่า